เวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายภัตตาหารเพลและถวายสังฆทาน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร วันที่ 29 เมษายน 2564 โดยในปีนี้ทรงเจริญพระชนษา 16 ปี ณ พระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร ในการนี้วางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสร็จแล้วจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสประธานพระอุโบสถ แล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ให้ศีล พระสงฆ์ 17 รูปเจริญพระพุทธมนต์ ในการนี้ประธานในพิธีจุดเทียนที่ครอบเฟืองทำน้ำพระพุทธมนต์ แล้วถวายที่ครอบเฟืองทำน้ำพระพุทธมนต์แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เมื่อพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์จบ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี ประธานในพิธี ถวายสำรับภัตตาหารแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสร็จแล้วกล่าวคำถวายสังฆทาน แล้วถวายผ้าไตรและกรวดน้ำ พระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรก